สวัสดีครับ นี่คือวายนัทหรือ เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือตัวจ้ำสาย มันง่ายต่อการจ้ำสาย คุณสมบัติของมันคือ เราจะใช้ เพื่อพันสายจ้ำสายไฟเข้าด้วยกันนะครับ แต่ละสีที่แยกกันไป คือ แยกตามขนาดของสาย ที่เราจ้ำ ตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างมาแค่2สีนี้นะครับ ตัวสีส้มวายนัทสีส้มนี้ ใช้จ้ำ2สายนะครับ สายที่เราจ้ำคือ THW เราใส่ตัววายนัทนี้เข้าไป จากนั้น เราก็หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ มันก็แยกอะไรอย่างนี้ ส่วนไวนัสสีเหลือง ผมจะจ้ำสาย4เส้นนะครับ ขันเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ มันก็จะได้แบบนี้